ตอนที่ สามร้อยหก สายตาบนยอดบัลลังก์เสียงเชียร์ยังคงดังสะท้อนอยู่ในโถงใต้ดิน แม้คาร์ลอสจะถูกพาออกไปแล้ว เวทีที่แตกร้าวและคราบเลือดสดยังคงอยู่ เป็นร่องรอยยืนยันว่าการต่อสู้ในที่แห่งนี้ไม่มีคำว่าปลอดภัย ริกยืนอยู่กลางเวทียกหมัดขึ้นรับเสียงโห่ร้องเขารู้สึกได้ว่าพลังในร่างยังคงไหลเวียนร้อนแรง ศูนย์พลังชีวิตที่เขาฝึกสำเร็จทำให้ร่างฟื้นตัวเร็วกว่าปกติ แม้จะสู้เต็มแรงเมื่อครู่กล้ามเนื้อก็ไม่ปวดล้าเท่าไร เขากวาดสายตาไปรอบๆพลางยิ้ม นี่แหละเวทีที่เขารอคอย เรนรับเหรียญคริสตัลทองกองโตจากโต๊ะเดิมพัน น้ำหนักของมันทำให้แขนเขาสะเทือนเล็กน้อย ผู้รับเดิมพันเหลือบตามองเรนอย่างประเมินค่า คุณรู้จังหวะสู้ของเขา เรนเพียงยิ้มตอบ แค่เดาว่านักสู้ของผมไม่ใช่คนที่แพ้ง่ายๆ จากมุมสูงสุดของโถงใต้ดินบัลลังก์ไม้ดำแกะสลักมังกรตั้งตระหง่าน ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั้นคือชายแก่หัวโล้น เขาคือหัวหน้าผู้ดูแลเวทีประลองไร้กติกา ข้างๆเขามีชายหนุ่มในชุดสูทสีเทาและหญิงสาวผมทองตาสีฟ้าที่ถือสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ชายตัวใหญ่คนนั้นน่าสนใจ หญิงสาวเอ่ยพลางจดอะไรบางอย่าง ชายแก่หัวโล้นพยักหน้า ฝีมือไม่เลวแถมใช้ skill ที่นี่ได้อย่างมีชั้นเชิง ดวงตาของเขาเหลือบลงไปที่เรน ส่วนเพื่อนของเขา เดิมพันแม่นยังกะรู้ผลล่วงหน้า หลังจากชนะริกถูกพาออกมาจากเวทีเขาเดินมาหาเรนพร้อมรอยยิ้มกว้าง ไง ได้กำไรไหม เรนยื่นเหรียญคริสตัลให้ดู มันมากพอที่จะซื้อม้าเหล็กทั้งฝูง ริกหัวเราะดี งั้นรอบหน้าเอาให้มันกว่าเดิม ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้พักชายในชุดสูทสีเทาก็เดินตรงมาหา เขาโค้งเล็กน้อย ท่านประธานอยากพบพวกคุณ ตอนนี้ ทางเดินด้านหลังเวทีทอดยาวสู่บันไดลับที่ไต่ขึ้นไปด้านบน แสงไฟสลัวสลัวทำให้เงาของพวกเขายาวเหยียดไปตามผนังหิน เมื่อขึ้นถึงด้านบนประตูไม้ดำสลักลายมังกรก็เปิดออก ภายในห้องคือกลิ่นไม้หอมและพรมสีแดงเข้มที่ดูตัดกับความโหดเหี้ยมของเวทีด้านล่าง ชายแก่หัวโล้นนั่งอยู่กลางห้องมองทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มบาง ฉันคือโทริออส เจ้าของสถานที่แห่งนี้ เสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงความนุ่มลึก การต่อสู้เมื่อครู่และการวางเดิมพันของพวกนายทำให้ฉันสนใจมาก เรนเลิกคิ้ว สนใจในแง่ไหน โทริออสหัวเราะเบาๆ ในแง่ที่ว่าพวกนายอาจสร้างรายได้ให้ฉันได้มหาศาล และในขณะเดียวกันอาจสร้างปัญหาได้พอๆกัน หญิงสาวผมทองเปิดสมุดบันทึก คุณริกมีทักษะการต่อสู้ผสมผสาน ทั้งพละกำลังและการใช้ skill ขยายร่างอย่างมีประสิทธิภาพ คุณเรน คาดเดาผลการต่อสู้แม่นยำ และเลือกเวลาลงเดิมพันได้ถูกต้อง เธอปิดสมุดพลางจ้องทั้งคู่ ในที่แห่งนี้ คนแบบคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โทริออสเอนตัวมาข้างหน้า คืนนี้จะมีรอบพิเศษ นักสู้ที่ไม่ได้มาจากดินแดนนี้ ฉันอยากให้ริกลงแข่ง และเรนจะมีโอกาสเดิมพันในเงื่อนไขพิเศษ เขายิ้ม ถ้าชนะ พวกนายจะได้มากกว่าที่คิดแต่ถ้าแพ้ ก็อาจเสียมากกว่าที่พวกนายมี คำพูดนั้นทำให้ห้องตกอยู่ในความเงียบ ริกหัวเราะออกมา ฟังดูดีนี่ ผมจะสู้ เรนมองเพื่อนของเขาก่อนหันไปสบตาโทริออส ตกลง แต่ผมอยากรู้รายละเอียดของคู่ต่อสู้ก่อน โทริออสหัวเราะอีกครั้ง แน่นอน แต่นั่นจะทำให้ค่าต่อรองของนายลดลงมาก นายยังจะรับไหม เรนยิ้มบาง งั้นไม่ต้องบอก ผมจะเดิมพันโดยไม่รู้เหมือนเดิม ดวงตาของโทริออสฉายแววสนุก ดี คืนนี้จะสนุกมาก ตอนที่ สามร้อยเจ็ด เสียงกลองแห่งความตาย เวทีใต้ดินถูกปิดปรับปรุงชั่วคราวหลังศึกของริกกับคาร์ลอส บรรดาผู้ชมระดับ วี ไอ พี ถูกเชิญขึ้นมานั่งในอัฒจันทร์วงแหวนรอบเวที ตรงกลางคือเวทีใหม่ พื้นหินสีดำถูกขัดจนเงาวับ แต่มีรอยร้าวเป็นเส้นยาวคล้ายฟ้าผ่า รอบเวทีติดตั้งเสาโลหะสูงพร้อมกลองหนังสัตว์ยักษ์ห้อยอยู่แต่ละมุม เมื่อโทริออสก้าวขึ้นบนบัลลังก์เสียงประกาศดังขึ้น ต่อไปนี้คือศึกพิเศษคืนนี้จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เดินออกจากเวที ผู้ชมต่างส่งเสียงฮือฮาบางคนหัวเราะบางคนกระซิบกันด้วยความตื่นเต้น เดิมพันรอบนี้ถูกตั้งเริ่มต้นขั้นต่ำด้วยเหรียญคริสตัลจำนวนมากพอจะซื้อที่ดินในเมืองได้หนึ่งผืน เรนก้มมองเหรียญคริสตัลของตัวเอง เขาเลือกทุ่มทั้งหมดแบบไม่ลังเล ประตูเหล็กด้านหนึ่งของเวทีถูกเปิดออก คู่ต่อสู้ของริกก้าวออกมาช้าๆ เขาสูงกว่าสองเมตร ร่างผอมแต่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่พันกันเป็นมัดคล้ายเส้นเหล็ก ผิวหนังมีลวดลายเรืองแสงสีน้ำเงินไหลเป็นเส้นตามแขนขา และในดวงตาสีดำสนิทมีแสงวาบคล้ายประกายไฟฟ้า เสียงซุบซิบดังขึ้น นั่นมัน เซเร็กซ์นักล่าจากนอกดินแดน ได้ยินว่ามันสังหารนักสู้สิบคนในเวลาน้อยกว่า สามสิบ นาที ร่างกายมันสามารถเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนเป็นพลังโจมตีได้ เซเร็กซ์หยุดตรงกลางเวทีมองริกด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ริมฝีปากมันขยับเพียงคำเดียว มนุษย์ ริกเดินขึ้นเวทีฝีเท้าหนักแน่น เขามองคู่ต่อสู้ด้วยรอยยิ้มที่ไม่ต่างจากตอนเจอคาร์ลอส แต่ในใจกลับคึกคักกว่าเดิม แรงไหลเวียนในร่างเขาเริ่มตอบสนองต่อสัญชาตญาณนักล่า เรนที่นั่งอยู่ข้างเวทีมองออก นี่คือริกในโหมดจริงจังเต็มร้อย เสียงกลองจากมุมทั้งสี่เริ่มดัง ตึง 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 ทุกครั้งที่เสียงกลองกระแทกอากาศรอบเวทีเหมือนจะหนักขึ้น ผู้ชมบางคนบอกว่านี่คือกลองเรียกความตายที่จะเร่งจังหวะการต่อสู้ให้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โทริออสยกมือขึ้น กติกาเหมือนเดิม ไม่มีการยอมแพ้ ไม่มีการหยุดถ้าล้มก็จบ เสียงระฆังดังกัง เซเร็กซ์เป็นฝ่ายพุ่งเข้าใส่ก่อน ความเร็วไม่สมส่วนกับร่างยักษ์ มันเหวี่ยงหมัดซ้ายมาอย่างแรงริกยกแขนป้องกันแต่แรงกระแทกทำให้เขาถอยไปสองก้าว และทันทีที่หมัดกระทบร่างริกรู้สึกเหมือนถูกช็อตด้วยไฟฟ้ารุนแรง แรงสั่นสะเทือน ริกพึมพำในใจก่อนยิ้มกว้าง น่าสนุก เขาใช้ skill ขยายร่างทันทีกล้ามเนื้อขยายเส้นเลือดปูดเสียงกระดูกดังกรอบกรอบ แต่เซเร็กซ์ไม่ได้ถอย มันพุ่งซ้ำราวกับอยากวัดตรงๆ การปะทะครั้งที่สองดังก้องไปทั้งโถง แรงปะทะทำให้เสาเหล็กมุมเวทีสั่นสะเทือน กลองกระแทกเสียงดังขึ้นเองโดยไม่ต้องมีใคร ตี ผู้ชมบางคนถึงกับยืนขึ้นเพราะพลังที่ปล่อยออกมาจากทั้งคู่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะรับได้ เรนมองนาฬิกา เขาไม่ได้ตั้งเป้าชนะเร็วเหมือนคราวก่อน รอบนี้เขาเดิมพันว่าริกจะเอาชนะได้หลังจากต่อสู้ยืดเยื้อเกิน ห้า นาที เพราะเขารู้ว่าริกจะใช้เวลาศึกษาคู่ต่อสู้ก่อนปิดบัญชี และนั่นคือโอกาสทำกำไรมหาศาล บนบัลลังก์โทริออสยิ้มบางขณะที่หญิงสาวผมทองจ้องการปะทะด้วยดวงตาวาววับ คืนนี้ทุกคนในที่แห่งนี้จะจดจำชื่อริกไม่ลืม ตอนที่ สามร้อยแปด จังหวะสั่นสะเทือน เสียงกลองทั้งสี่มุมดังก้องตึง ตึง ตึงราวกับหัวใจของปีศาจ ฝุ่นจากพื้นหินสีดำลอยคลุ้งในอากาศ ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่สองร่างกลางเวที เซเร็กซ์โจมตีไม่หยุดราวกับเครื่องจักร หมัดของมันพุ่งมาจากหลายมุมด้วยความเร็วเกินกว่ามนุษย์ตาเปล่าจะมองทัน ทุกครั้งที่ปะทะพลังสั่นสะเทือนจะซัดซ้ำเข้ากระดูกและกล้ามเนื้อของริก ทำให้แม้แต่ร่างที่ขยายแล้วก็ต้องเซ ริกไม่ถอยหนีเขาเริ่มสังเกตจังหวะ ทุกครั้งที่หมัดกระแทกพลังสั่นสะเทือนจะปลดปล่อยออกเป็นคลื่น แต่หลังจากนั้นเสี้ยววินาทีเซเร็กซ์จะมีจังหวะนิ่งก่อนจะต่อยครั้งต่อไป จังหวะนิ่งนั้นคือช่องว่างเดียว แต่สั้นยิ่งกว่าการกะพริบตา ศูนย์พลังชีวิต แรงไหลเวียนมาทำงานหน่อย ริกหลับตาในเสี้ยววินาทีปล่อยให้ประสาทสัมผัสรับรู้กระแสพลังจากคู่ต่อสู้ เขารู้สึกได้ถึงแรงไหลเวียนคล้ายกระแสน้ำวนหมุน วนอยู่ในร่างของเซเร็กซ์ แกนกลางของมันอยู่ตรงกระดูกสันหลังส่วนบน ถ้าทำลายตรงนั้นคลื่นสั่นสะเทือนจะหยุด เสียงหมัดฟาดอากาศดังวืด ริกก้มหลบต่ำแล้วสวนด้วยหมัดอัปเปอร์คัต แม้จะโดนแค่ปลายคางแต่แรงขยายร่างทำให้เซเร็กซ์ถอยไปสองก้าว มันคำรามเส้นเรืองแสงบนผิวกระพริบถี่ราวกับโกรธจัด ผู้ชมส่งเสียงโห่ร้องบางคนเริ่มเปลี่ยนเดิมพันกลางคัน บนบัลลังก์โทริออสหัวเราะ ไอ้หมอนี่ อ่านเกมได้ไวจริง หญิงสาวผมทองจดอะไรลงในสมุด จังหวะของเขาไม่ใช่การป้องกันอย่างเดียว แต่คือการเก็บข้อมูล การแลกหมัดดำเนินต่อ เซเร็กซ์ใช้ขาขวาตวัดเตะใส่หัวริกยกแขนป้องกันแต่แรงกระแทกส่งเขาลอยไปกระแทกเสาโลหะ เสียงกลองดังขึ้นพร้อมกันราวกับประกาศว่าเลือดกำลังจะหลั่ง ริกเช็ดเลือดที่มุมปากยิ้มอย่างพอใจ เจอของจริงแบบนี้สิถึงคุ้มที่มา เขาก้าวกลับเข้าไปกลางเวทีสูดลมหายใจยาวปล่อยพลังงานไหลเวียนไหลไปทั่วร่าง กล้ามเนื้อเกร็งตัวในจังหวะเดียวกับที่กลองกระแทก ครั้งนี้เขาจะโจมตีสวนทันทีที่เห็นช่องว่างนั้น ปัง หมัดของเซเร็กซ์พุ่งตรงมาริกเอียงตัวหลบแล้วตัดระยะเข้าหาทันที เสี้ยววินาทีที่พลังสั่นสะเทือนถูกปล่อย ร่างเซเร็กซ์หยุดนิ่งเพียงนิดเดียว หมัดขวาของริกจึงกระแทกเข้าที่ไหล่ซ้ายอย่างจัง แรงปะทะทำให้เส้นเรืองแสงบนแขนซ้ายดับวูบ ผู้ชมต่างตะโกนลั่น เรนที่นั่งอยู่ยิ้มบาง นี่คือสิ่งที่เขารอ เริ่มแล้ว การล่าของริก เซเร็กซ์คำรามด้วยเสียงต่ำ มันพุ่งเข้าใส่อีกครั้งอย่างบ้าคลั่ง แต่ครั้งนี้ริกไม่ได้ถอยเลยแม้ก้าวเดียว เขาเดินบุกตรงสวนหมัดทุกครั้งที่ช่องว่างปรากฏ และทุกหมัดที่เข้าเป้าจะดับเส้นเรืองแสงบนร่างคู่ต่อสู้ออกทีละจุด ทีละจุด บนบัลลังก์โทริออสเอนตัวมาข้างหน้า อีกไม่นานเส้นเรืองแสงจะหายหมด แล้วมันจะไม่ใช่นักสู้ที่มีพลังงานมหาศาลอีกต่อไป หญิงสาวพยักหน้า แต่นั่นหมายความว่ามันจะเหลือเพียงสัญชาตญาณสัตว์ร้าย ตอนที่ สามร้อยเก้า สัญชาตญาณนักล่า เส้นเรืองแสงสุดท้ายบนร่างเซเร็กซ์ดับวูบลง ความเงียบปกคลุมเวทีชั่วขณะก่อนเสียงคำรามต่ำจะดังขึ้นจากลำคอของมัน กล้ามเนื้อของเซเร็กซ์บิดเกร็งจนผิดรูป กระดูกบางส่วนยื่นออกมาจากผิวหนังคล้ายเกราะ เล็บยาวแหลมเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนเหล็กกล้า ดวงตาสีดำสนิทที่เคยมีประกายไฟฟ้า กลับมืดทึบและสะท้อนเพียงแสงสังหาร นี่ไม่ใช่นักสู้ที่ใช้เทคนิคอีกต่อไป นี่คือสัตว์ร้ายที่มีเพียงสัญชาตญาณฆ่า เสียงกลองทั้งสี่มุมเปลี่ยนจังหวะเป็นเร็วและหนักขึ้น ตึง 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 ผู้ชมส่วนใหญ่ลุกขึ้นยืนบางคนเริ่มถอยไปจากขอบเวทีเพราะแรงกดดันที่แผ่ออกมา บนบัลลังก์โทริออสหัวเราะเสียงดัง เริ่มแล้ว ของจริงมันอยู่ตรงนี้ ริกยืนอยู่กลางเวทีสูดหายใจยาว พลังงานที่ไหลเวียนในร่างเขาเริ่มเดือดพล่านเหมือนน้ำในหม้อเดือด เขารู้ นี่จะเป็นการปะทะที่ถ้าเขาพลาดเพียงครั้งเดียว เขาอาจไม่ลุกขึ้นมาอีก เซเร็กซ์พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัว กรงเล็บของมันฟาดลงจากด้านบนริกเอียงตัวหลบและสวนหมัดเข้าชายโครง แต่แทนที่มันจะถอยเซเร็กซ์กลับหมุนตัวใช้หางที่งอกออกมาจากกระดูกสันหลังฟาดใส่ แรงปะทะส่งริกล้มกลิ้งไปกับพื้น พื้นหินแตกเป็นรอยร้าวยาว เสียงผู้ชมดังขึ้นทั้งโห่และเชียร์ผสมกัน เรนที่นั่งอยู่กำหมัดแน่น เขาไม่เคยเห็นริกล้มขนาดนี้มาก่อน ริกลุกขึ้นช้าช้าเลือดไหลจากหน้าผาก เขายิ้ม แต่คราวนี้ไม่ใช่ยิ้มล้อเล่น ก็ได้ งั้นฉันจะเอาจริงแบบสุดขีด เขาปล่อยพลังงานไหลเวียนทะลุขีดจำกัด เส้นเลือดทั่วร่างพองโตจนผิวแทบแตก กล้ามเนื้อสั่นสะเทือนในจังหวะเดียวกับหัวใจ ทุกการเคลื่อนไหวของเซเร็กซ์ถูกเขารับรู้ราวกับช้าลง เสียงกลองถึงจุดพีคตึงตึงตึง ทั้งสองพุ่งเข้าหากันพร้อมกัน หมัดขวาของริกและกรงเล็บของเซเร็กซ์ปะทะกันตรงกลางเวที แรงกระแทกทำให้เกิดคลื่นอัดอากาศจนผู้ชมแถวหน้าเซถอย แต่หมัดของริกไม่ได้หยุด เขาหมุนเอว เสริมแรงด้วยขาซ้ายและปล่อยหมัดซ้ายขึ้นฟาดเข้ากลางกระดูกสันหลังส่วนบนของเซเร็กซ์ เสียงแตกดังกรอบ ร่างเซเร็กซ์หยุดชะงักเส้นประสาทของมันถูกตัดการเชื่อมต่อ สัตว์ร้ายยักษ์ทรุดเข่าลงก่อนร่างทั้งร่างล้มฟาดกับพื้นหินจนฝุ่นตลบ เวทีเงียบงันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนเสียงเชียร์จะระเบิดก้อง เรนถอนหายใจยาวรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เขารู้ว่าการเดิมพันครั้งนี้ชนะแล้ว โทริออสลุกขึ้นตบมือช้าๆ ยอดเยี่ยม เด็กคนนั้นจะทำให้เวทีนี้มีค่ามากกว่าเดิมหลายเท่า หญิงสาวผมทองจ้องริกด้วยสายตาที่เหมือนจะอ่านลึกเข้าไปในจิตใจของเขา คืนนี้ ชื่อของริกจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเวทีประลองไร้กติกานี้ ตอนที่ สามร้อยสิบ รางวัลและเงามืด เสียงเชียร์ยังดังไม่หยุดแม้ร่างของเซเร็กซ์จะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เจ้าหน้าที่เวทีสองคนรีบเข้ามาลากมันออกไปทางประตูด้านหลัง พื้นเวทียังเต็มไปด้วยเศษหินแตกและรอยเลือด แต่ริกยืนอยู่กลางนั้นราวกับไม่มีบาดแผลรุนแรง แม้จะมีเลือดซึมตามแขนและหน้าผาก ฝั่งเรนก็ไม่รอช้าเขาตรงไปที่โต๊ะเดิมพันทันที มีคนไม่มากที่ลงเดิมพันฝั่งนอกจึงใช้เวลาไม่นานที่เรนรอรับเงิน หลังจากลงเดิมพันหลายรอบเรนจึงได้รับเหรียญคริสตัลรวมเกือบแสนเหรียญทอง เรนเก็บทั้งหมดเข้าแหวนมิติทันที โทริออสลุกจากบัลลังก์เดินลงมาช้าๆเสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอย่างมีจังหวะจนมาถึงโต๊ะลงเดิมพันตรงที่เรนอยู่ โทริออสหัวเราะ ไอ้หนุ่มถ้าอยากให้ชื่อนักสู้ของนายเป็นที่รู้จักไปทั่วทวีป มาหาฉันที่ห้องโถงใต้หอคอยดำ หญิงสาวผมทองที่ยืนข้างโทริออสโน้มตัวมากระซิบอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็มองเรนเพียงเสี้ยววินาที ราวกับรู้ว่าเขาไม่ใช่แค่นักเดิมพันธรรมดา หลังเวทีห้องพักนักสู้ถูกแบ่งด้วยผนังโลหะเก่าๆ กลิ่นเหงื่อและเลือดลอยคละคลุ้ง ริกนั่งลงบนเก้าอี้ไม้หายใจลึกเพื่อสงบพลังงานไหลเวียนที่ยังเดือด เรนหยิบขวดน้ำให้ พักซับพรุ่งนี้เราอาจมีงานใหม่ งานใหม่ ใช่ ฉันว่าคนพวกนั้นไม่มองเราผ่านผ่านแน่ ในเงามืดหลังเสาโลหะหญิงสาวผมทองยืนคุยกับชายหัวโล้นผู้พาเรนมาที่นี่ เสียงของเธอเย็นและเรียบ เด็กสองคนนั้น โดยเฉพาะคนที่ชื่อเรน เขาไม่ธรรมดา ชายหัวโล้นหัวเราะหึฉันบอกแล้วว่าพวกเขาไม่ใช่พวกมาลองของ เราต้องเฝ้าดู เพราะถ้าพวกเขาเข้าหาโทริออส นั่นอาจเป็นจุดเริ่มของบางอย่างที่ใหญ่กว่าการเดิมพัน ค่ำคืนนั้นเรนกับริกเดินออกจากอาคารเวที แสงโคมไฟสลัวสะท้อนบนเหรียญคริสตัลในถุงเล็กๆ เสียงตลาดใต้ดินยังคงดังไกลๆแต่ความรู้สึกในอากาศเปลี่ยนไป มีเงาหนักๆแฝงตัวตามมา ลมเย็นจากท่อระบายอากาศพัดกลิ่นโลหะและน้ำเสียมากับความมืด เสียงฝีเท้าของเรนและริกสะท้อนบนผนังอุโมงค์ใต้ดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แม้เพิ่งผ่านศึกในเวทีประลองไร้กติกา แต่ริกกลับเดินตัวตรงเหมือนไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย ตรงกันข้ามเรนยังคงกวาดสายตาไปรอบๆเหมือนกำลังนับจำนวนสายตาที่จับจ้องมาจากความมืด รู้สึกไหมว่ามีคนตามเรา ริกพูดเสียงต่ำ เรนยิ้มมุมปาก รู้สิ แต่ปล่อยให้ตามไปก่อนฉันอยากรู้ว่าเขาจะตามเราไปถึงไหน กี่คน ริกไม่ชะลอฝีเท้า สี่ ไม่สิห้าคน กับอีกหนึ่งที่เดินอยู่บนหลังคาท่อด้านบน ริกสยะยิ้ม ดี ฉันยังอยากออกกำลังต่อ พวกเขาเลี้ยวเข้าตรอกแคบระหว่างผนังคอนกรีตที่มีสนิมน้ำไหลลงมาเป็นเส้น เงาร่างปรากฏขึ้นด้านหน้า สวมหน้ากากรูปสัตว์แต่ละตัวมีทั้งหมาป่านกฮูกงูและแมงมุม แต่ละคนถือมีดสั้นหรือสนับมือโลหะ เงาของอีกสองคนปิดทางด้านหลังแล้ว หัวหน้ากลุ่มนักฆ่าหน้ากากหมาป่าเอ่ยขึ้น ส่งเหรียญคริสตัลทั้งหมดมาแล้วเราจะปล่อยให้เดินออกไป เรนหัวเราะในลำคอ ประโยคนี้ฉันได้ยินมาแล้วเกินสิบครั้ง แต่ยังไม่เคยมีใครทำได้ ริกก้าวไปข้างหน้า พลังงานไหลเวียนในร่างเริ่มหมุน แต่เขากดมันให้นิ่งเพราะไม่อยากสิ้นเปลืองหลังศึกใหญ่ ใครมาก่อน ก็โดนก่อน เขาวางหมัดข้างลำตัวร่างโน้มเล็กน้อย หน้ากากงูพุ่งเข้ามาก่อนด้วยความเร็วสูง มือถือมีดพุ่งแทง ริกเบี่ยงหัวหลบเฉียดเพียงเสี้ยวเซนติเมตร ก่อนหมุนตัวหวดศอกใส่ซี่โครงเสียงกรอบ ดังสะท้อนผนัง ร่างนั้นกระเด็นไปกระแทกกำแพงนอนแน่นิ่ง อีกสองคนจากด้านหลังพุ่งเข้ามาพร้อมกัน เรนหมุนตัวเบี่ยงหลบดึงเหรียญคริสตัลจากแหวนมิติมาไว้ในมือแล้วสะบัดขึ้น แสงสีฟ้าพุ่งออกจากเหรียญราวกับเศษประกายสายฟ้า ฟาดใส่แขนของนักฆ่าจนมีดร่วงจากมือ เขาใช้ช่วงนั้นเตะเข้าที่หัวเข่าอีกฝ่ายจนทรุดลง ริกซัดหมัดขวาเข้าที่หน้ากากแมงมุมจนแตกกระจาย เผยใบหน้าชายหนุ่มที่หมดสติทันที เหลือเพียงหัวหน้าหน้ากากหมาป่า เขาไม่ถอยแต่กลับพุ่งเข้ามาพร้อมดึงมีดคู่ออก จังหวะนั้นริกปล่อยพลังงานไหลเวียนเล็กน้อย เส้นเลือดที่แขนปูดขึ้นและกล้ามเนื้อบิดตัวแน่น หมัดเดียวซัดเข้าที่ปลายคางจนร่างหมาป่ากระเด็นไปนอนข้างเพื่อนร่วมทีม เรนก้มตรวจร่างนักฆ่าหน้ากากงูพบเหรียญสีดำแกะสลักสัญลักษณ์ตาเดียว เขาหยิบขึ้นมาหมุนในมือ นี่ไม่ใช่ของเวทีประลอง นี่คือเครื่องหมายของกิลสายลับตาเดียว สายตาเรนฉายแววรู้ทัน ดีที่เราเคยหาข้อมูลพวกมันมาบ้าง และกิลนี้ไม่เคยทำงานให้ใคร นอกจากผู้มีอำนาจเบื้องหลังหอคอยดำ ริกหัวเราะสั้นๆ งั้นก็ดี เราจะได้รู้ว่าต้องไปที่ไหนต่อ